혹시 결혼하게 되면 다미는 어떤 여자를 만날 거야?
피텐니요.
제니?
몰라까?พี่เจนนี่ 왜요?
왜?
어, 예쁘고 똑똑하고 돈 많이 벌고 착하고, 응?
착하고.
그냥 좋아.
그래?
나중에 커서 성인이 되면 혹시 너가 결혼하게 되면 어떤 남자를 만날 거야? 시작. 일단 뭐?
일단 착하고요.
착하고
돈 많고요.
돈이 많아야 돼?
네, 그러고 잘생기고 외국인이어야 되고.
잘생기고 외국인이어야 돼?
왠 줄 알아요?
왜?
훈녀는 다 잘생기고 예뻐요.
외국인 좋아요?
원 믹스?
นี่ก็คือบทสนทนาของครอบครัวเราบนโต๊ะอาหารค่ะ และพี่โซล่าก็ยังให้เหตุผลอีกว่าดูอย่างพวกเราสิคะเป็นเกาหลีแท้ ดูน้องชองสิคะเป็นลูกครึ่ง ถ้าหนูอยากมีลูกหนูก็อยากได้ลูกครึ่งอะค่ะแม่ ใช่ครับแม่ ลูกครึ่งหล่อมากๆเลยพี่ลีบอกช่อง แต่โซล่าของแม่สวยมากเลยนะลูก พี่อันดำด้วย พี่ๆแฟนข่าวก็บอกว่าโซล่าพี่อันดำน้องอันชองหล่อมากๆเลยนะคะหนูขอบคุณค่ะแม่ แต่ถ้าหนูมีลูกหนูก็อยากได้ลูกครึ่งแม่คะตัวนี้สวยไหมตัวใดล่ะลูก เสื้อเหมือนคุณแม่เลยพวกเราจะเอาตัวนี้ครับ เอาก็เอาเพียงลูก แล้วชองล่ะชองต้องซื้อเองใช่ไหมอะไม่อยากซื้อเองเลย ซื้อบ้างอะไรบ้างนะเจ้าชอง มันก็เท่ระเบิดระเบินไปเลยแม่เนี้ยเหมือนพี่เจนนี่ใส่เลยครับ เสื้อหมาป่ะลูก ใช่แล้วครับแม่ดำอยากได้สีดำอะครับดูหน้าเขาสิครับน่ารักมากเลยอะวันนี้ดำขอเลือกเองนะครับแต่มีอีกลายหนึ่งที่ดำชอบแม่คอยดูนะครับเดี๋ยวดำไปใส่มาให้ดูวิข้างหลังมันเท่มากเลยลูก ใช่ไหมล่ะครับ แม่ดูสิครับดำหล่อไหมครับดำอยากได้กางเกงด้วยอะครอบครัวเราก็จะเลือกเองซื้อเองค่ะเพราะทุกคนล้วนมีเงินเดือน พี่โซล่าและพี่ทัมมี่แล้วก็น้องอัญชองต่างคนต่างมีเงินเดือนค่ะ ส่วนแม่เทพบุตรของแม่ คนนี้อย่างรอประลำประเหลือเสื้อบ่าไม่เคยเลือกเองเทพบุตรเลือกให้ แม่ครับเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วท้องอยากไปชั้นหนึ่งอะครับท้องอยากไปชั้นหนังสือได้ไหมแม่คะกาแฟมาแล้วค่ะ ให้คุณพ่อดื่มด้วยนะคะ คุณพ่อจะได้มีพลังช่องนายถือถุงนี้ด้วย ไม่ถือเดี๋ยวนี้ ก็บอกว่าไม่ไง ของใครก็ถือดินายเนี่ยนะไอ้หยุ่มกันลูกพอเห็นร้านหนังสือแค่นั้นค่ะ อารมณ์ก็จะดีประมาณนี้เลยค่ะ แม่คะอะไรคะลูกคะอันนี้น่ารักไหมคะ แต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันเลอะดำได้เล่มนี้ครับแล้วพี่โซล่าของเฮาล่ะนี่หน้าเหมือนแม่มากเลยนะเนี่ยอาหมาบอกลูกหรือยังไงอะไรล่ะคะพี่ ชองจะเอาเล่มไหนดีอะมันเยอะยั่วเยอะไปหมดเลย หนูซื้อของเล่นดีกว่า ซื้อของน่ารักน่ารักดีกว่าค่ะ เงินทอนค่าเสื้อ ขอบคุณครับคุณพ่อของโซล่าด้วยนะ เงินทอนค่าเสื้อ พวกเรามีเงินเดือนแล้ว อยากได้อะไรต้องหัดซื้อเองด้วยนะ เรื่องเสื้อผ้าพ่อซื้อให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากได้อีกก็ต้องซื้อเอง รองเท้าก็เช่นกันนะ พวกเราตระกูลอันอันยังค่ะพี่น้องปองปาย และปายปรอง